และนี่คือสมาชิกคลิก 125i นะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขาใหญ่กัน Morgan Travel ตัวแรงนะฮะ
ตัวแรงที่ไหน <laughs> ตัววิ่งไม่ออก
ตัวแรง CB อันนี้เพื่อนฝาแฝด R15 ผมจะถ่ายนี้แล้วไปเอาลงไปลงใน YouTube ไง แล้วก็ ทำวิดีโอใน YouTube อะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาลงกลุ่มในคลิก 125
ม่วงตัวแรง
ปึ๊บ
สีฟ้าน่ะตัวแรง
สีฟ้าตัวแรง
วิ่ง140กว่า
โอเคกล้องสูง
พี่135เอง แต่ไล่เขาได้
ผมไม่เข้าไปครับ ผมไม่ดื่มเบียร์
พี่ไม่ดื่มดีปกติพี่ก็ไม่ค่อยกิน
เช้าเย็นกลับ สมาชิกก็มีประมาณนี้นะฮะ วันนี้มาประมาณ 20 คัน นี่รถของ Morgan Travel นะฮะ มีแต่ตัวแรง